แม่เอิ้นหาบ่เห็น พอแนมมา ขึ้นกกหมากไม้ <laughs> ขึ้นได้จังใดวะ ขึ้นได้จังใดกี้แม่แม่ปีนหลักมึงมีป้ามึงโหไว้ มีดกดกนั่นจังว่าขึ้นแม่มาแต่นั้นย่างเฮ็ดเวียกย่างออกมาพอปีนต้นมังมีเลยต้นม่วงเลย ลูกคือดื้อเออขึ้นเอาขึ้นมึงเอาขึ้นไปความเก่งมุ้ยไผโถพี่น้องเอาเด้อไปถ่ายไปให้ลุงมึงเบิ่งเอ้ามึงเอาเอาขึ้น ปีปลายได้นี่ได้สำนี่ <laughs> ต่อไปช้ำได้บักเกะมันเสียบคอมึงเด้อผู้ให้พ่อมึงออกไปตัดต้นไม้หน้าทางพอบักเกะอื้อโพดว่ามึงเนาะกิแล้ว <laughs> กี้ขึ้นบ่เออบ่ได้ว่าบ่อยพ่อต้นไปตัดต้นไม้หน้าทางผมไปไหมผู้กี้